Kia Carnival LX คันนี้มาติดตั้งผลงานประตูสไลด์ไฟฟ้าจะหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนนั้น เดี๋ยวไปรับชมคลิปต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ SCD Auto Seat ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางการติดต่อทางด้านล่างเลยครับ ครับผมคันนี้คือ Kia Carnival LX นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวรุ่นเริ่มต้นของ Kia Carnival นะครับที่ต้องบอกว่าประตูสไลด์ซ้ายขวาและก็ประตูฝาท้ายเป็นแบบ manual ทั้งหมด คันนี้นะครับลูกค้ารู้สึกว่าใช้งานแล้ว ยังไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานประตูสไลด์ก็อยากจะมาติดตั้งเพิ่มเติมอ่ะก็ตามมาชมเลยครับมา นี่ ตัวนี้นะของเดิมต้องบอกว่าเป็นประตู manual ทั้งหมดนะครับเวลาเปิดตัวนี้ทำเป็นไฟฟ้าแล้ว นี่ประตูสไลด์จะเปิดแบบนี้ นะครับ ตอนปิดเหมือนกันนะครับตอนปิด นี่หนึ่งทีเบาๆแบบนี้อย่ากระชากนะครับแล้วก็ตัวนี้เรามีการจูนในส่วนของรีโมทนะครับเพิ่มเติมด้วยนะครับแบบนี้เลยเห็นไหม กดตัว A นะครับประตูก็จะมีการเปิดมาแบบนี้เลยใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้มีระบบ safety ด้วยนะ นี่ นะครับแบบนี้ ประตูก็จะคาไว้แบบนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้ด้านข้างตามนิดนึงครับด้านข้างของตัวรถนะ นี่ด้านข้างของตัวรถนะครับ จะมีปุ่มนะครับ มีปุ่มแบบนี้นะทำไว้ให้เลยนะครับตัวนี้เป็นแบบว่าอะไหล่เบิก part เลยนะติดตั้งให้แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราลองปิดให้ดูนะปิดให้ดู เห็นไหมประตูก็ปิดแบบนี้เลย ทีนี้จะเปิดปุ๊บ นี่ประตูก็จะเปิดแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยนะครับอ่ะด้านหลังกันบ้างดีกว่าด้านหลังบ้างดีกว่า ด้านหลังก็เหมือนกันสามารถเปิดได้2ระบบก็คือ จากแบบนี้ แบบนี้ครับต้องกดแช่ไว้3วินะครับป้องกันในเรื่องของแบบว่าเปิดปุ๊บกดปิดปั๊บนะครับไม่งั้นจะตีเพดานนะครับแบบนี้เลยอ่ะโอเค แล้วก็ตัวนี้สามารถปิดแบบ จากปุ่มได้เหมือนกันนะครับตอนปิด แบบนี้เลยนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับมีแล้วชีวิตดีขึ้นเยอะนะครับ หรือจะเปิดผ่านรีโมทก็ได้นะครับ แบบนี้ปุ๊บนี่กดแช่ไว้3วิมันก็จะคลายล็อกแล้วมันก็จะดีดขึ้นให้นะครับต้องรอมันนิดนึงนะครับ แบบนี้เลย นี่เห็นไหมด้านขวาอีกรอบหนึ่งด้านขวาอีกรอบหนึ่ง กดตัว B ประตูก็จะกางให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับด้านแผงข้างคนขับนะครับคนขับเนี่ยสามารถกด เปิดปิดได้หมดเลยนะพวกนี้เป็นอะไรที่เราเบิก part ไว้ให้เลยนะครับมีระบบ power door off ก็คือตัดระบบไฟฟ้าได้นะครับโฮสำหรับฝาท้ายโฮตัวซ้ายตัวขวาเนี่ยประตูสไลด์ซ้ายขวากดได้เหมือนกันก็ท่านใดต้องการในส่วนของงานติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้าก็ลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับใครกำลังมองหาอยู่ทักมาได้เลยนะครับเบอร์นะครับช่องทางติดต่อนะครับอยู่ด้านล่างเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel เว็บไซต์ Line แอดหรืออยากจะมาชมผลงานจริงที่นี่ก็พญาบนธาตุบางขุนเทียนซอย2พระราม2หาไม่เจอเดี๋ยวขึ้น location ไว้ให้วันนี้บิวและทีมงานฝ่ายขายขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ